รถเข้าใหม่อีกแล้ววันนี้จัด Yaris แฮชแบ็กห้าประตู หนึ่งจุดสอง ตัว G คันนี้ได้เป็นตัวท็อปนะคะโฉมหน้าเป็นโฉมหน้ามูหลานะคะ คันนี้จะได้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ แล้วคันนี้บอกเลยว่าได้ชุดสเกิร์ตรอบคันสวยๆ แบบนี้นะคะ ที่รักจ๋าภายในของเราคันนี้นะคะ ได้เป็นปุ่ม push start พวงมาลัย multifunction วิทยุแท้เดิมจากโรงงาน จัดค่าตัวไป หก ใบเทาตลอดอายุสัญญานะคะ ห้องผู้โดยสารกว้างขวางนั่งสบาย คุณพี่จ๋าครอบครัวใหญ่มาจัดคันนี้ไปได้เลย ด้านหลังของเราสปอยเลอร์หลังก็จัดมาให้ ได้ชุดแต่งท่อคู่เซ็นเซอร์ด้านหลัง สอง จุดนะคะ เป็นตัวแฮชแบ็กห้าประตูอุปกรณ์ยังอยู่ครบ คันนี้บอกเลยว่าสวยใหม่กริบๆนะคะ คันนี้รถเพิ่งเข้ามาบอกเลยว่ายังไม่ได้เก็บอะไรเลย ล้อแม็กก็จัดมาให้ด้วยนะ เป็นล้อแม็ก ที อาร์ ดี นะคะ แล้วดูห้องเครื่องกริบๆนะคะ เดิมๆนะคะ ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำนะคะ สบายใจได้เลยนะคะ ซื้อรถกับเดอะล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์นะคะ ไม่มีผิดหวังนะคะ ของเราทุกคันนะคะ เราเชิญบริษัทกลางมาตรวจเช็ค สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุด ไม่ว่าจะเป็นด้านโครงสร้างเครื่องยนต์ภายในภายนอก เราดูแลให้อย่างดี ซื้อรถกับเดอะล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์ไม่มีผิดหวัง อยู่ต่างจังหวัดสบายใจได้เลย วันนี้จัดค่าตัวน้องมาให้แล้วกับค่าตัว สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท เลทผ่อนเบาๆหกใบเทาตลอดอายุสัญญา สนใจจิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์เครดิตดีฟรีดาวน์